สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL พี่น้องครับ ย้ายครัวด่วน ครับพี่น้อง ห้องหันเพิ่น ก่อสร้างห้องน้ำอยู่นะครับพี่น้อง ตอนแรกครัวอยู่หม้องหั้นเด้คลิปแรกที่พี่น้องเห็น ย้ายครัวด่วนครับพี่น้องครับไม่น่าเชื่อ ย้ายครัวด่วน
เจ้าละยาเจ้าละกิน
ก็ได้ย้ายแม่หม้องหั้นเขาเจ้า
โอ้แต่ใหญ่มันบ่ได้ลูกมันบ่ไกล
ครับ
ไกลก็บ่ได้
มาแล้วมาเลยครับ
ไกลก็ได้ ถ้าไกลก็เขาจัง
แม่นบ่
แล้วสิของเกิดสูงลม
<chuckles>
ย่างกินมาได้ฮอด
บ่ตื่นมาหม้องหั้นเห็นเอ้ารถครัวเสีย <chuckles>
แต่ละนึงเขาไม่แล้วซื้อพออยู่นำมันอยู่ไหนมันไกลตรงมาไปจะใส่ไหม
ครับ
ไกลเพราะว่าเขาตั้งไม่ดีมีแต่ตั้ง ตรงข้างใน
หลายเที่ย เป็นไง กลางแล้วพี่น้อง นี่เลยฟลอร์ข้างหน้าครับ ใส่ฟลอร์ข้างหน้า โครงสร้างหลักเสร็จเรียบร้อย รถลำโพงตั้งเรียบร้อย ครับ เรียบร้อยครับ เต็นท์ทางพู้นก็เติมแล้วครับพี่น้อง ทีมงานเราบางส่วนก็พักอยู่ใต้เวทีนะครับ นี่เริ่มจองจับจองที่กางเต็นท์แล้ว เห็นกันซุมื้อนี้เห็นหน้าผมเฮ็ดหน้าจั่งซั้นเนาะแม่โดมเนาะ ถามกันนะ คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้นแม่ <laughs> นำไปก่อนนะ <laughs> อ้าวแม่ คือย่างหนี <laughs> เห็นหน้าลูกคือย่างหนีมื้อนี้ ฮะ แม่ <laughs> เอ้า ฮะ มื้อนี้คือย่างหนี
แม่มีลูกสะใภ้
<laughs>
ต่อไปก็คงมีหลาน เห็นไหม
<chuckles>
อย่าลืมนะแม่ ลูกสะใภ้ก็มีแล้ว แต่งอกแต่งงานไหมนะหูจักกินไอ้เนี่ยนะ
ผู้ใดเนาะ
เนี่ยนะจะมากินลาบซีนพวกนั้นนะ ได้ลูกไผ่ไหมนะ
ผู้ใดอีก
ได้ลูกไผ่ไหมก็จักกินเรื่องกินดองได้ไหมล่ะ
เว้า
นี่ไหน
โอ้ขายงัวตัว ไผ่ไหมไหม
<laughs>
คนปลาทู ใส่น้ำไม่ไรอ่ะ
มันยังอิ่ม
พักก็เรื่องลวงย่างงากินครับเลย
โอ้โฮ ไอดิน ฟื้นเหรอ เพิ่งฟื้น อัปเดตสถานการณ์ ย้ายครัวด่วนครับ ว่าหั้นไกลโพดว่าหั้น แสดงว่ามื้อเช้าฮอดแต่ อิหยังเกาะ นึ่งข้าว <coughs> โอ้พ่อแหลมฟื้นแล้วพ่อแหลมตื่นแล้ว โอ้ๆๆ อ้าว อ๋อว่างหั้น นึ่งข้าวซื่อแม่นบ่แม่
เขามันอยู่ใกล้น้ำนะคุณก็นึ่งข้าวเบิดแล้วก็เอาน้ำใส่มันซื้อน้ำแล้วเพิ่นใส่มา
ครับ
มากรุงเทพมันลำบากในตอนนี้
<chuckles> อ๋อคืออยู่บ้านเรา
ยังดีได้นี่เขาบอกเนี่ยตั้งเวทีไว้ มันบ่ใช่บอกตั้งเวทีบ่ได้เฮ็ดหยัง
<chuckles>
ตัวก็กดหลายเทื่อบ่แม่บ่ไหวกดสองเทื่อ มันสิไปได้บ่มีเงินกับเขากับบ่ทันได้ตำบักหุ่งแล้วมันตั้งบ่ได้ ตั้งโตบ่ได้แล้วตั้งไปปุ๊บก็ย้ายอีกแล้วอีก
ครับ
มันก็บ่ทนย้าย
อันนี้คืออยู่หม้องนี้แหล้วเนาะ
นี่คืออยู่บ่นี้เด้อเรื่อง
อยากดังแหน่จักหน่อย บ่หยังดอกแป๊บเดียวเลิกแล้ว
มันปัญหามันคือของเก่าอย่างนี้มันตำตอนต่ำอย่างนี้
มาเบิ่งพ่อแหลม
ถ้าตรงเย็นมันแล้วมัน6 โมงมันต้องแล้วกับเขาก็หนัก
ตอกสมอครับพี่น้อง ให้พ่อมาเดี๋ยวดึงให้ จับสมอก็ ปูสแลน กันแดดครับพี่น้อง
มันลมมันคือมากก็บ่ได้ใส่ที่หาอะไรถ้าไปจับ
ต้องจับเด้
ถ้าไปจับไว้
บ่จับบ่ได้เด้ ต้ม
เรื่องนี้
นี่ เสริม ต้องปลูก สูงๆจักหน่อย อะไรพ่อแม่
มันก็เป็นจังซี่ เดี๋ยวว่าผ่าเจ้าที่เป็น
เป็นจั่งใด ลายยาวบ่
มันอยู่เรื่องมาข้าง
เออ มันเด็ดแตง
ข้าง
อันใดแม่มันจั่งใดมัน
บ่ถึงมันเฮ็ด
ที่จริงมันต้องจั่งซี้เนาะ โอ้ ลมแรง
เอาเฮ็ดทางหัวมันใหม่ ถ้าทางหัวมันบ่แล้วมันสิเฮ็ดแล้วบ่บัดนี้ เขาพากินแต่มื้อเช้านี่ บ่ได้ว่าใส่มันเช้า ย่างไปที่ก็มัน
โอ้ลมแรงครับ ลมแรงจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องในคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล OFFICIAL ครับ คลิปนี้ได้ย้ายครัวด่วนครับจากครัวพี่ โอ้ลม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  อื้อ นี่แบบฟังเลย ลมแรงแรง เออลม เป็นตาอันนี้ได้บ่ล่ะพ่อ <laughs> แล้วตอกได้บ่ล่ะ ถอนก่อน ต้องได้ดึงอีกบ่ โอเคเราจะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับซอยพ่อแหลม กลางแกลนก่อน